สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ หัวโตค่ะพี่น้อง วันนี้วันหยุดค่ะ ฉันก็เลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกุ้ง บ่ได้มีหมูหมากาไก่ค่ะพี่น้อง วันนี้เพื่อนเอาข้าวโพดมาฝากค่ะทุกคน เป็นข้าวโพดทับทิมสยามเพิ่นว่า เต็มดีดีพี่น้อง เพิ่นต้มมาให้พร้อม พร้อมรับประทาน เอามาให้แต่เช้าเลย เพิ่นมาส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเพิ่นก็แวะมาให้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้าวโพด มิตรภาพดีๆ คนไทยในต่างแดนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อยากเว้าอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็นหลายคนแล้ว คนดังในกระแสแล้วก็เพื่อนๆ ที่มาอยู่เมืองนอกค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ อยากเว้าจักหน่อยค่ะ เพราะว่าในฐานะที่เฮามาอยู่นี่โดนแล้วค่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าโดนดักดีดอกค่ะ สิร่วมสิเข้าปีที่ 8 แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นทุกปีเห็นตลอดเลยค่ะ เรื่องเพื่อนกันยืมตังค์กันพี่น้องค่ะ จั่งแมวเหมียวคบเพื่อนนะ ที่มาอยู่นี่นะ ไม่เคยยืมตังค์เพื่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนบ่เคยถามยืมตังค์แมวเหมียว เพราะว่าแมวเหมียวสิบอกเสมอว่า การคบกันน่ะ ให้คบกันด้วยใจ ด้วยความสัมพันธ์ ด้วยเป็นเพื่อนฝูงกัน มีหยังก็แบ่งกันกินนะคะ มีธุระปะปังก็คือซอยเหลือกันค่ะพี่น้อง เอาแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าบ่มีเรื่องเงินเข้ามานะพี่น้อง ความสัมพันธ์นี้จะคงอยู่เสมอพี่น้อง เชื่อบ่ ถ้าเฮามื้อใดที่เฮาแบบว่าขาด สมมุติว่าขาดนิดๆ หน่อยๆ 200-300 นู่นนั่นนี่ก็โอเคอยู่ บ่ใช่ปัญหา แต่ว่าถ้ายืมเป็นพัน 2,000 1,500 1,600 4,000 5,000 นี่ ปัญหามันเข้าพี่น้องค่ะ เงินเดือนคนคนหนึ่งไม่เกิน 2,000 ยูโร หักภาษีนู่นนั่นนี่ ขั้นต่ำนะก็สิเหลือพันกว่าพี่น้อง ถ้าสมมุติว่ายืมเป็นพันๆ เจ้าสิเอาเงินไสมาให้เขา มันเป็นปัญหานะเพื่อนๆ สมมุติว่าเฮาไปเฮ็ดงาน ยืมหมู่มาน่ะ 1,000 สิทยอยส่งเขาได้บ่ เดือนละ 100 200 300 ภาระทุกคนมันมีพี่น้อง สมมุติว่าเดือนแรกให้เขาได้ 200 300 ทยอยจ่าย เดือนต่อๆ ไปคุณจะไม่มีภาระอย่างอื่นเข้ามาเลยเหรอ ก็เข้าใจยามมีปัญหา ก็ถ้าซอยกันได้ก็ซอยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเขาช่วยแล้ว คุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาช่วยคุณ แต่ปัญหาของเขาก็ยังมีอยู่ คุณก็ต้องทยอยส่งเขาคืน หรือก็ช่วยเขาคืน บ่ซั้นสักมื้อหนึ่ง การกู้ยืมเงินกัน การซ่อยเหลือแบบเนี้ย มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเสียเพื่อนไปเลยจ้ะพี่น้องค่ะ เสียเพื่อน เสียคนที่คอยซัพพอร์ต คอยช่วยเหลือเราพี่น้อง การคบเพื่อนอยู่นี่ค่ะพี่น้อง นอกจากสิเป็นการผ่อนคลายอารมณ์ มีเพื่อนฝูงได้พูดปะพูดคุย ได้เม้ามอยหอยสัง เว้านินทาผู้อื่น ดาดานานาก็แล้วแต่นะพี่น้อง ได้เป็นการมีเพื่อนได้ระบายได้นู่นนั่นนี่ แต่ก็อย่าไประบายอิหยังมากมายพี่น้อง เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากจะสนใจเรื่องของชาวบ้าน เขารับฟังแล้วก็ผ่านไป นั่นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่จริงๆ แล้วบางคนก็ชอบเว้าเรื่องเจ้าของให้คนอื่นฟัง และบางคนเขาก็ฟังแล้วเขาก็ไปเว้าต่อนะพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ การกู้ยืมเงินจากเพื่อนหรือให้เพื่อนซ่อยเหลือบ่อยๆ โดยที่บ่ให้คืนเขาหรือยืดเยื้อเวลาไป มันจะทำให้เราเสียทั้งเพื่อน เสียทั้งความรู้สึก เสียคนดีๆ จากชีวิต สุดท้ายเขาก็สิคอยสะบัดตูดออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนบ่เห็นเงาของเขาพี่น้องคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ การมาอยู่เมืองนอก ถ้าเซฟได้เซฟเงินน่ะ ถ้าประหยัดได้ประหยัดจ้ะพี่น้องคะ เนี่ย กินมาม่า กินเส้นไป กินข้าวไป บ่ตุยแน่นอน แล้วก็ใช้ของอย่าฟุ่มเฟือยเกินโตจ้ะพี่น้อง เพราะว่าค่าเงินน่ะมันแพง แล้วก็หายากพร้อม ภาษีมันหนัก แต่การให้กันยืมเงินกันน่ะ ต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า เงินเชือดได้ทุกอย่างแม้กระทั่งคนในครอบครัวนะ พี่น้องค่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ